อะไรทำไม อะไรของเธอ ทำไม อะไรของเธอนะ
ไม่เหมาะสม สงสัยต้องชมสิบแปดปีขึ้นไปนะครับคลิปไลฟ์นี้
อีเด่นไม่เด่นไปจับไอ้เค อะไรทำไม อะไรของเธอ
ไปแหละ ไอ้อ้วน
อื
ต้นน้ำอย่าเห่าดิ
มผม อดมื้อเที่ยงไปสอง
น้ำอย่าเห่าดิต้นน้ำ
พี่นานาเอาอ่า เอาพี่ไอวี่ไปอยู่ใกล้ๆต้นน้ำหน่อย
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยววางลิงก์ให้ป๊อปปี้ก่อนป๊อปปี้
อ่ะอ่ะ โดนตีได้ปะเดี๋ยวโดนเต็มเต็มแน่ว่าผมไม่ทำอะไรบ้างทำงาน เดี๋ยวจ่ายหกร้อย เดี๋ยวผมไปแต่งหกร้อยไม่
อย่าเห่าดิ
ยังไม่ได้
ต้นน้ำ
ต้นน้ำอย่าเห่า
แต่งเลย ผมซื้ออะไรมาแล้ว
ต้นต้นน้ำคิดถึงพี่วี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยดูดูเขินดูเขินดูเขิน
อะไร ผม
เขิน
ผมเล่นคิ้วอยู่
ว้ายเขินพี่วี่ด้วยอ่ะไว้ไว้ไว้
น้ำไม่เจอกันสามเดือนไม่เจอกันสามเดือนดูแก้มเกิมกระติกเลยนะ
ลงนะต้องหมอนพี่อ่ะ
เป็นกระติกเลยนะหน้าถีบ
อืม
ติกหน้าถีบ
น่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถามหน่อยเขินพี่ไอวี่จริงเหรอ
ไม่ไม่อีท ไม่ดีใจดิ
เฮ้ย
ดีใจได้ฟังเสียง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีใจดีใจได้ยินเสียงด้วย
ดีใจดีใจ
อย่าได้อย่างไรไม่อีทโอ้ยผมผมยอมแล้วยอม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยอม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 
ไม่ไม่ถามหน่อย
เป็นแบบที่
เดี๋ยวไม่ถามสรุป
เอาอีกแล้ว
คลิปก็ไม่ได้ลงเดือนหนึ่ง
สรุปได้ค่าสินสอดหรือยัง
ฮะ
สรุปได้ค่าสินสอดยังไอ้ต้นน้ำสรุปได้ค่าสินสอดหรือยังเนี่ย
อ่ะอ่ะ ไม่ ผมซื้ออะไร ผมไปซื้ออะไรนะผมไปซื้อหัวไปซื้อ ไปซื้อของอะไรแต่งรถบรรทุกหมดแล้ว หมดสิทธิ์แล้ว
เป็นรถดีกว่าผู้หญิง
ไปซื้ออะไรแต่งรถบรรทุกหมด โอ้ผมแต่งรถด้วยไม่คิดว่าสไตล์วัยรุ่นเขาต้องแต่งรถด้วย
พี่พี่วี่อ่าไม่ต้องรอแล้วนะ
อายุยี่สิบ
พี่วี่ไม่ต้องรอแล้ว
หมดสิทธิ์
ขำแต่ไหน
เพื่อนเนาะ <laughs> อะไรครับ
พี่วี่
เอ
ไม่ได้เจอกันสามเดือนนะ TONNAM
เอ เอมาดูผู้สาวนี่เห็นไหมนี่เอ เอมาดูดิเอมาดูเลย
ว่าอ้าวคุยกับจิ้งจกซะแล้ว
เนี่ย
คุยกับจิ้งจกเหรอ
เอไม่อีจิเอ พี่เอพี่เอพี่เอมาเยี่ยมบ้าน พี่เจพี่เจสวัสดีครับพี่เจสวัสดีครับพี่เจ
เอา วันนี้ไม่ได้ใกล้วันพระนี่ทำไมวันดีเป็นคนไปทั่วล่ะ
มีอะไรครับพี่ ขึ้นไลฟ์อยู่ครับพี่เจ ไงอีทมาเยี่ยมเห็นเขามองทางหน้าต่างอะมันเป็นหน้าต่างอยู่
อ๋อ
มีหน้าต่างมันแอบมองได้อยู่
คนมาเยี่ยม ตายแล้วฟังเพลงดีกว่าวะ
อืมมีแกไปเยี่ยมบ้านให้เมาของ
แล้วไอ้
บ้านฉัน
พี่ลำไยไปเยี่ยมไหมล่ะลูก
อืม
พี่ลำไยไปเยี่ยมไหม
ลำไย
อ้าวงง งง
ลำไยไหนอ่ะ
งงอะดิ ผลไม้ชนิดหนึ่ง
ลำไย ละ
ลำไยไหทองคำหมอ
เออลำไยไหนอะ พี่ก้อยอะ
ไปหัวล็อกกากเลยแต่งเมียก่อน
อ๋อ นั่นมันลำไยลำไยให้ทองคำคนแต่งเพลงแล้ว
แต่งเมียก่อนเฮ้ยแต่งรถก่อนแต่ถ้าแต่งเมียก่อนเมียจะไม่ให้แต่งรถ
ฮ่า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  น้องไม้ไหมพี่ใช่พี่เอาตังค์ไปซื้อแต่งรถหมดแล้ว
อ่าเขาก็วางแผนดีไม่เหมือนใหม่หรอกกลัวเมีย
เพราะว่าพี่ต้องซ่อมรถด้วย รถพี่ชอบพังน้ำมัน เดี๋ยวผมจะซื้อรุ่นใหม่แล้วเดี๋ยว
ต้องต้องต้องเอา
ผมซื้อรถใหม่ไม่อีกผมจองแล้ว
ต้องเอาแบบอย่างเหมือนพี่ TONNAM นะพี่ใหม่นะ
รุ่นนี้ไม่ได้เรื่องเลย เอาแล้ว เสนอ ปัดโท
ตามผมโรงเรียนมา
ตอนอะไรชื่อตอนเดี๋ยวคิดชื่อตอนก่อน
เหรอ
ตอนไม่รู้สิเออ ตอน มิตอน ผู้สาวขึ้นบนเวทีเออ
อุ้ย
ฮาตลาดแตกตอน
ไอวี่
นั่นแหละเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้ เอฟเฟกต์ต้องมีด้วย
เขา เขาใช้สรรพนามว่าผู้สาวนะไอวี่
หายากมากเอฟเฟกต์
ผู้สาวผู้สาว
อุ้ยเขินเขินพี่ไอวี่อย่างแรง
ไม่อีทไม่ไม่ไม่อันนี้มันหน้าดำ อันนี้มันหน้าดำผมตากแดดมา
อ๋อหน้าด
หน้าดำหรอ
ถ่ายคลิป
ไม่ใช่หน้ากระติกเหรอ
ใช่
เขิน
ใช่ตัก
เขิน
อะ
เขินไงเขินจนหน้าดำหมดแล้ว
เอ้ยพี่ พี่ดาดา
ำอะไรนะลูก
มันชื่ออะไร
อายุเท่าไหร่แม่อีทถามใครอ่ะถาม
วันวันนี้วัน วันนี้วันอะไรครับ
ถามแม่อีทถามแม่อีทเหรอ
ไอ ผม
ถาม
ผมถามว่าวันวะวะ
ถาม
อะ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 ใส่เกียร์ไม่ถูกแล้ว เดี๋ยวหาก่อน หาก่อนนะครับทุกคนนะเดี๋ยวไปลงรายการก่อน
เออดูสิ
ทำไม
เดี๋ยวคุยกับนี้คุยกับผู้ชายคนนี้ก่อนดีเนี่ย
แล้วก็การตอบตรงนี้มัน
ผู้ชายคนนี้เขาร้อนมากเลยนะคุณสตางค์
อือหือ
เขาอยู่ในบ้านเขายังต้องใส่หมวกเลยเห็นไหมคะ
อ๋อสงสัย
อ้าว อ้าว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  ไม่
สงสัยเขาหัวโล้น
ผมไม่อยากโชว์ ผมกลัวหัวโล้นผมตัดผมมาแล้ว ตัดผมมาแล้วก็เลยไม่อยากโชว์อะไรเส้นผมมันลึมันมัน
เป้า เจ็บเป้าตัดผม
รอลิงไม้ไม้โทออะ
ตัดผมเจ็บไหม
มันไอ ไม่อยากโชว์เส้นผม
ตัดผมเจ็บไหมคะ
ไม่ได้โกน
ไม่ตัวอ่ะ
เจ็บอะไรจ้าเขาใช้แบตเตอรี่จ้าเขาแค่ถู ถูอย่างเงี้ยถูอย่างเงี้ย
ถ่ายเงี้ยไม่ใช่ถูก
เนี่ย
อ่าไม่ได้เรื่องไม่ ฟังหรือเปล่าน้อง
นี่ปล่อยให้เขาคุยกันดีกว่าเราเงียบดีกว่าวะ
ไอเด็กคุยกับเด็กคนเมื่อกี้เสียงมาเมื่อกี้
ก็นี่ไงเขาบอกสามสิบล้านนะมีให้เปล่า
ไม่รู้
เงียบกริบเลย ไอ้สามล้านยังหาไม่เจอเลยถามสามสิบล้าน
โอ้โห เดี๋ยวแบ่งกับเดี๋ยวเดี๋ยวหุ้นกับพี่นานาดีกว่าพี่นานาหุ้นหน่อยนี่สามล้าน เอาเอา
พูดเรื่องอะไรวะค่าสินสอดทำไมต้องหุ้นด้วย
แบ่งกันผมไม่พอถึงแค่สองพันเอง มันไม่พอ
จะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหุ้นหรือว่าจะยืมพี่นานาเอาใหม่
อ่า เดี๋ยวไม่รู้ มีตกจริง
นี่นี่พี่ใหม่บอกว่าถ้าผมนะถ้าผมนี่เรียกหน้าหม้อนะ สมาถึกสมกัก
อ่ะอ่ะ เออ เออ
ตึกสมักกัก
เอาละ เอาละ เอาละโอเคมีคนข้างบ้านเขาบอกว่าหนูจมูกบานอ่ะ มันบานตรงไหนอะไม่รู้
ป่านทุกตรงอ่ะ
มันบานตรงจมูกอะ
อ่ะ แม่
เป็นอะไรกับดอน
เอาแม่แกล้งอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นอะไรกับพี่ดอน
เอาแม่เลย
อยากฟังแต่แม่เขานี่แหละมาตอบ
โดนแม่ตี แม่นี่เรียกโดนแม่ติโดนแม่จัดการนะครับทุกคนนะครับเออ
เขารอ
โอ้ย จมูกบานนี่เขามีวิธีรักษาไหมไม่แล้วเขา
ไปเราเงียบ
ต้องไปร้อยไหมร้อยไหม
มีลูก
ร้อยไหมที่จมูกอ่ะแล้วก็ตัดตัดปีกจมูกทิ้ง
ตัดทิ้ง
ตัดทิ้งแล้วก็เย็บเย็บ
เย็บให้มันติดกันไง
ที ให้มันติดกันแล้วก็ให้รูเล็กๆ
เหี้ย
เออใช่ให้มันรูเล็ก
แล้วก็เสริมดั้งนิดนึงปัดแก้มออกเนี่ยโหนกโหนกเนี่ยที่มันกำกามเนี่ยกาม
โอ้
ก็เหลา
อ้าว
เอาตาออกด้วยตาลูก
อ้าว เดี๋ยวผมตัด
ลูกโตเกิน
เอาตาออกด้วยเออกรีดกรีด
อืม
กรีดกรีดหนังตากรีดตาดำทิ้งเหลือแต่ตาขาว
เนี่ยมี เมียมีมองบนด้วยนะ
ทำหน้าเหมือนตังกะโฮเลยเฮ้ยกระติกหน้าอ้วนเป็นกระติกเลยหน้า
เอาอีกเอาอีก
กระติก
พูดไม่รู้เรื่อง
เออเห็นไหมเขาบอกว่าอย่าพูดไม่รู้เรื่องเลยเห็นไหมขอบคุณมากน้องเก่งมากขอบคุณมากที่ช่วยพี่
อืมช่วย
ผู้นี้อีปีอีปีอีปี
เก็บกดใช่ไหมเนี่ย
มี มีให้หนีบเหรอมีให้หนีบเหรอ มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาโกโกวา
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวดู
ขนาดกินกล้วยยังอ้วนขนาดกินกล้วยไอ้ยกินกล้วยยังอ้วนขนาดนี้เลย
อ่ะเด็ก กินกินเป็นเครือไงไม่ได้กินเป็นลูก
ลูกครึ่ง
นี่ไงเน็ต
ที่นั่นกี่โมงแล้วคะคุณต้นน้ำคะไม่ทราบว่าที่นั่นกี่โมงแล้วคะ
<laughs> สีดำธรรมชาติ
แดดร้อนมากเลยเหรอคะที่นั่น ยังใส่หมวกอยู่เลย
อืม อืม
ต้นต้นน้ำทำไมเน็ตกากจัง
อืม อืม อืมอืม ยาน
ต้นน้ำเห่าเหรอเนี่ยเสียงต้นน้ำเห่า
หน้าบ้านหน้าบ้าน